ช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทนะคะ เปลี่ยนชื่อช่องพวกคุณผู้ชมเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวของผ้าไหมที่นี่ทุกอย่างเกี่ยวกับของการเริ่มต้น จนเป็นปลายทางเส้นเป็นการทอผ้าไหมหนึ่งผืนก็เป็นดักแด้นะคะสำหรับขนาด ศูนย์จุดเก้าห้า คือประมาณอีก ห้าร้อย กรัมจะถึงกิโลหนึ่งนะคะ สนใจทักมาได้ค่ะ ส่งทั่วไทยนะคะ ฟรีซก็ได้เพราะอันนี้แช่แข็งนะคะเนี่ยแช่แข็งอยู่นะคะ ท่านใดสนใจซื้อไปทานได้ แช่แข็งส่งได้นะคะ ติดต่อมาได้เลยจ้า นี่นะคะ เอาไปทอด แล้วก็เอาไปยำดักแด้ได้หมดเลยจ้า กรอบนะคะ อร่อยอร่อยกล่องละสี่สิบห้านะคะ ก็มีจังหวัดนครสวรรค์อุดหนุนนะคะ บอกว่าแถมไปให้ซื้อผ้าไหมน้องแพทสิบสี่ผืนก็เลยแถมไปให้ ก็เลยอยากทานนะคะ ดักแด้กรอบ รสบาร์บีคิวนะคะ ด้านล่างในบาร์บีคิวนี่เป็นรสสาหร่ายนะคะ สี่สิบห้าบาทสั่งได้เลยค่ะ ส่งอีกแล้วค่ะ ดักแด้กรอบค่ะ คุณไก่อุกัสดีไซเนอร์ชื่อดังของเราอุดหนุนนะคะ สิบสอง กระป๋องคือหนึ่งโหลค่ะ ใครสนใจดักแด้อร่อยอร่อยนะคะ ผลิตผลจากการสาวไหมจะได้ดักแด้นะคะ ทอดกรอบนำไปให้ญาติที่ต่างประเทศได้เลยค่ะ เพราะว่าอยู่ได้นานค่ะ สี่สิบห้าบาทต่อกระป๋องนะคะ ติดต่อไกด์แพทมาได้จ้า ศูนย์แปดหนึ่ง สองห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า จ้า นี่ค่ะ ดักแด้อร่อยอร่อย ใส่กระป๋องพร้อมส่งเลยนะคะ สิบสอง กระป๋องค่ะ ส่งกรุงเทพคุณไก่อุกัสดีไซเนอร์ ชื่อดังของเมืองไทยอุดหนุนน้องแพทค่ะ ขอบคุณนะคะ แด้อบกรอบนะคะ จากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ผลผลิตจากการสาวไหมค่ะ ไกด์แพทส่งเป็นแถมไปให้สำหรับ จังหวัดนครสวรรค์สีรสก็คือสาหร่ายกับบาร์บีคิวก็เลยบอกว่าหลานชอบก็เลยสั่งซื้อใหม่นะคะ เป็นยี่สิบกระป๋องเลยนะคะ กระป๋องละสี่สิบห้าบาท ตอนนี้ก็ จะส่งไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวแพทย์จะไปตั้งกล้องให้โชว์ว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้ให้ชมว่าส่งถึงบ้านนะคะ ท่านที่สนใจดักแด้ทอดกรอบสามารถ นำไปให้ของฝากญาติที่อเมริกาต่างประเทศได้เลยนะคะ เพราะว่ามีคนมาสั่งไป ยี่สิบ กระป๋องจาก กรุงเทพนะคะ ส่งไปที่อเมริกานะคะ ขอบคุณมากๆเลย นี่จะส่งไปที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะกำลังแพ็คใส่กล่องให้นะคะ อ่า ดักแด้กรอบนะคะ สามารถนำมาทาน กับข้าวสวยอร่อยๆได้เลยค่ะ นี่นะคะไกด์แพทจะทานให้ชมกับข้าวหอม ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ค่ะ กรอบ อร่อยยิ่งข้าวร้อนๆนะคะ อร่อยมาก นี่ค่ะ อันนี้ไกด์แพทกินไปบางส่วนแล้วนะคะ อืม สนใจทักมาค่ะกระป๋องละสี่สิบห้าบาทค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ไหมแท้นะคะที่แปรรูปเป็นสบู่ไหมไทย นี่คือเศษเส้นไหมที่เหลือจากกระบวนการนะคะที่แบบเยอะมากๆสามารถนำมาเป็นสบู่ เส้นไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะใช้แล้วหอมนุ่มการันตีโดยไกด์แพทนะคะ นี่ค่ะ อ่านี่นะคะ นี่อ่านี่ให้ชมนะคะข้างในของข้างในของกล่องนี้นะคะ สนใจทักได้ค่ะนี่เลยค่ะ มันคือเส้นไหมนี่เองนะคะ อ่าแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ก็ได้นะคะเศษเส้นไหมที่เหลือแบบนี้ค่ะ เยอะๆก็มาทำเป็นสบู่ นี้เลยค่ะสนใจทักได้เลยจ้า หอมหอมนะคะนี่เลยค่ะ เอาสวยๆแบบนี้นะคะ The Land of Elephant นะคะซึ่งใช้ใส่ถุงที่เป็นผ้าห่มใยไหม
ยี่ห้อแพรวแข็ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวแพทจะให้ชมนะคะแตนแตนแตน นี่เลยค่ะคุณผู้ชมมีบางท่านสงสัยว่าใยไหม แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันเป็นยังไงคะนี่คือเจ้าของแบรนด์นะคะ เอ่อเป็นเส้นไหมจากไหนคะพี่
อันนี้เส้นไหมที่เราเลี้ยงเองค่ะ
อื
อยู่ที่สถานที่ที่เราเลี้ยงเป็นสถานที่หลักก็คือที่นิคมสร้างตนเองเลี้ยงไหมจังหวัดสุรินทร์อยู่ที่อำเภอกาบเชิงนะคะค่ะ
ม อืม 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 ค่ะ แล้วทีนี้
แล้วก็มีสมาชิกอยู่สามจังหวัดที่เลี้ยงให้ที่ที่ส่งมาที่เรือนไหมใบหม่อนนะคะ
อ๋อแล้วทำไม
มีที่สุรินทร์
สงสัยว่าทำไม ต้องเอามาทำในเมื่อจริงๆเราไปทอผ้าไหมอ่ะก็พอแล้วทำไมถึงคิดว่าจะต้องมีผ้าห่มใยไหมแพทย์สงสัยตรงนี้นะคะ
เออที่เป็นใยไหมนะคะ เพราะเราคิดถึงว่าบางคนนะคะ ไม่ชอบที่เอาผ้าที่เป็นชิ้นเป็นผืนใช่ไหมคะมาสัมผัสตัว
อ๋อ อ๋อ
นะคะ บางท่านชอบเป็นเส้นใยเพราะมันจะนุ่มกว่านะคะ ถ้าเพราะการทอของเรามันเป็นเอาสองเส้นมาขัดกันใช่ไหมคะมีเส้นยืนกับเส้นพุ่ง
อ๋อ สดค่ะ
แต่ตัวนี้ไม่ได้การเป็นการทอ เป็นการ
อ๋อ
ทำเป็นผืน
อ๋อ
นะคะ ถ้าเราดึงกับมือเราก็สามารถดึงได้ แต่มันจะมีเทคนิคในการดึงค่ะ
พี่ อ๋อ
ค่ะ
แล้วมันพอพอรูดซิปมันก็จะเป็นผ้าห่มเลยใช่ไหมคะ
ค่ะถ้ารูปซิปเป็นผ้าห่มเลย
แสดงว่าตัวนี้
ห่มได้ไหม
อ่าห้ามซัก
ห่มได้ค่ะ แต่ว่าอยากแนะนำอีกนิดหนึ่งนะคะ ถ้าท่านอยากถนอม เอ่อผ้าชิ้นนี้ให้ได้นานที่สุดเราควรจะมีปลก
มีปลอกเนาะ
ข้างนอกอีกชิ้นหนึ่งค่ะ
อ๋อ
เวลาเราจะถอดซัก เราถอดแต่ข้างนอกซัก
ตรงนี้คือเอากันตรงๆข้างในคือใยไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หุ้มตัวนี้คือเป็นผ้าฝ้าย
ค่ะ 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 เป็นผ้าฝ้ายค่ะ
ถูกต้องไหมคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่า
ถ้าถ้าเราจะไม่ใช้ไหมทั้งหมดมันจะมีราคามันจะสูงเกิน
ทั้งทั้งหมดเนี่ยโอ้เป็นแสนแน่เลย
ค่ะ
และที่สำคัญค่ะใครเคยไปเที่ยวประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ
ไปซื้อผ้าห่มใยไหมแท้ ขอบอกขอบอกนะคะนำเข้าจากประเทศไทยเพราะฉะนั้นไกด์แพท นำมาให้ชมแล้วตอนนี้เป็นราคาโปรนะคะสนใจทักมาขออนุญาต
ค่ะ
ได้ king size เนาะ
สองเมตร
king size ต้องใส่ในสองเมตรครึ่งเนาะ
สองเมตรครึ่ง
นี่นะคะนี่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คลี่นะคะเพราะว่า มันยาวมันใหญ่นะคะสีชมพูมีสีเดียวนะคะ อ่า
ปีที่แล้วเรามีแต่ขาว
สีที่แล้วมีขาวอ่านี่ชมพูแบบนี้ค่ะ
ปีนี้เรามีแต่ชมพู
สวยมากเลย
ชมพูหวานสวยค่ะ
ค่ะ ใส่กับผ้าไหมเอ้ยผ้าห่ม ใยไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแบบนี้
นี่ค่ะด้านใน
เลยค่ะขนาดเตียงห้าฟุตนะคะ อ่าสวมใส่แล้วเย็นสบาย
เย็นสบาย
เอ้ยสวมเอ้ยห่มแล้ว
ห่มแล้วเย็นอุ่นใช่ค่ะ
อุ่น ถ้าร้อนก็ปรับให้เย็น
ใช่
นี่นะคะ
เป็นผ้าห่มที่มีอัจฉริยะในตัวได้เลย
เชื่อไม่เชื่อเป็นอัจฉริยะปรับตัวตามสภาพอากาศนะคะนี่ค่ะ
ใช่
ผ้าห่มไหมไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะคะทักไกด์แพทมาได้จ้า นี่นะ